ขอกราบสวัสดีทุกท่านในความเคารพนะครับขอกราบสวัสดีผู้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ จะมาให้ดู ระบบไฟที่อู่ผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับ จำหน่ายรถแทรกเตอร์ มือสองรถเก่าไทยนะครับรถเช็ครถตามสภาพ มีทุกราคาให้ท่านเลือก รถเช็คของเรานะครับหรือว่ารถที่ เราจะส่งที่ทำระบบไฟให้ จะมีไฟทั้งหมดแปดดวงนะครับ นี่คือระบบไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะมีไฟสูงไฟต่ำให้นะครับ ไฟหน้ามีไฟสูงไฟต่ำให้ นี่ก็คือไฟหรี่นะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะมี ระบบสปอตไลท์ให้อีกหนึ่งคู่นะครับรวมทั้งหมดแปดดวงนะครับ มีไฟแปดดวงไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ระบบไฟหรี่ระบบไฟสปอตไลท์นะครับ นี่คือไฟเลี้ยวขวานะครับ นี่คือไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวซ้าย ระบบไฟเราเดินระบบไฟให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ไฟสูงไฟต่ำ แยกสวิตช์นะครับ ไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็ มีระบบแตรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดสนใจอยากจะได้รถใช้ก็ทักมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านในความเคารพนะครับ